โอเคเรามาดูกันนะวัดปราสาทเยอ วัดปราสาทเยอนะฮะ
พ่อมุม
พระครูปราสาทคันธคุณนะฮะโอ้อันนี้เป็นเหรียญ
หลวงพ่อมุม
สวยเนาะ แล้วก็หลวงพ่อเสงวิสุทธสีโล น่าจะเป็นพระแถบ จังหวัดสุรินทร์นะคะเป็นเถราจารย์เป็นเกจิอาจารย์เนาะ
យាយ នោះលក់ ដល់អុយ អេតណា
แล้วก็
เอตัวไหน
ទូសេ នេះ តែអុយហើយអានេះ
จะเป็นตะกรุด จะเป็นตะกรุด
យោដាស់ថ្ងៃដាស់អេដេកថ្ងៃហើយវាដេកថ្ងៃទៀត
วัดไพรพัฒนา
បាទទៅមើល គេគីអុយ
นะฮะ
เออในตื้อถ้าเที่ยวตรกินตะมือเกเอา แล้วมีรักเตือนใบละมุ้ยค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น
អ ី ក៏
หลวงปู่บุญตา
មិនได้ត លូដល់ មុនអាជី ផុត
หลวงพ่อบุญตานะคะ
ស ដល់ លូដល់ក្រោយអាជីផុតទៅដល់ មុនលូ ដល់អេខន
หลวงพ่อบุญตา
អឺដាក់ ពងនេះ ហើយអឺហើយមកត្រួតតា
ก็จะเป็นยัน ต่างๆ
ដាក់ បេខ្នងមកឃើញស្បងនេះដូនក្រោយបាំង
ก็จะเป็น
ប្រទីអី ហើយដាក់ ហៅអា រុក
พระพุทธเจ้านะคะก็จะมี
អង្គុយមើលថតថាត់ វាចេះលឺ
แบบดอกบัวนะคะด้านหลังก็จะเป็นยัน
យីមហូខឹង អុយស៊ីបាយដួសនោះស៊ីលើអេ
ก็จะเป็นยัน
ចេះ ស៊ីបាយព្រឹកអីចឹងណា
จะเป็นยัน
យាយ យាយว่ายายเดินได้ยายเดินไปนู่นไปนี่ก็ไม่ได้ท่า
อันนี้หลวงปู่เทวดาเดินหลวงพ่อกบ
อีใจเปรยไอ้ตึกมัน
อันนี้หลวงพ่อกบนะฮะ
แต่เช้ามาตื่นมาแล้วใส่บาตร
ติดอยู่กับเทียนหลวงพ่อกบทองหนึ่ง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  นะฮะที่หลวงพ่อกบพูดจะมีทองหนึ่งเห็นไหมทองหนึ่งทองหนึ่งจริงๆเหมือนอาจารย์ว่าพระอาจารย์เคยเห็นท่านตั้งแต่เด็กนะฮะ เห็นเหรียญหลวงปู่แล้วก็ทองหนึ่งทองหนึ่งทองหนึ่งแล้วก็ช่วงหนึ่งที่อาจารย์นั่งสวดทองหนึ่ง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 จุดเทียนแล้วก็นั่งสวด <laughs> ไปตาม นะอันนี้ ทำให้เกิดพลังจิตนะฮะ เกิดพลังจิต แล้วก็จิตมีอำนาจนะคะโอเค เนาะ